สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งกันนะคะ เป็นเมนูที่อยากกินเองเลยค่ะ สิ่งที่เราจะเตรียมก่อนก็คือ มีซี่โครงหมูเนาะ ล้างให้สะอาดแล้ว แล้วก็มี สามสหายค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะทุกคน ยี่ห้ออะไรก็ได้ ก่อนอื่นเรามาหมักซี่โครงกันเนาะก่อนเนาะ ก็จะใส่ รากผักชีพริกไทยกระเทียมที่เราเตรียมไว้ลงไปเนาะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ จะใส่ประมาณสามช้อนค่ะ คลุกให้เข้ากัน ซอสปรุงรสค่ะ กะกะเอาค่ะ ก็ น้ำมันหอยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะซีลด้วยพลาสติกนะคะทุกคนแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งก็แล้วแต่แล้วเราก็เอาค่อยออกมาทำเนาะ ทุกคนหลังจากที่เราหมัก ซี่โครงหมูกับน้ำผึ้งได้ที่แล้วเนาะ เลยชั่วโมงไปแล้วค่ะ เราก็เอามา เอามาย่างเหมือนมาอังไฟ ให้มันสุกอะค่ะ ให้เนื้อมันเวลาเรา อบมันจะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยให้มันคงรูปเนาะ เรารอให้หมูเริ่มสุกเริ่มเปลี่ยนสี เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำเข้าไปนะคะทุกคน หอมมาก พอหมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเราก็เติมน้ำได้เลยค่ะทุกคน แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ อบไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าน้ำมันจะ เริ่มงวดลงนะคะ ตุ๋นไฟค่อนข้างอ่อนค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดู ตอนที่มันเริ่มใช้ได้แล้วเนาะ สำหรับซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งของเราก็ได้ที่แล้วค่ะนะคะทุกคน เหลือน้ำไว้ ไว้ราดข้าวหน่อยเนาะ ตอนสุดท้ายเราก็เติมน้ำผึ้งลงไปอีกค่ะ มันจะออกหวานหน่อยนะทุกคน แต่หวานน้ำผึ้งมันก็จะไม่หวานจนทำให้เราแสบคอเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้วยนะคะ